อัปเดตอาการอัจฉราพรนักตบลูกยางสาวไทยหลังถูกห้ามออกจากสนามในศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ที่อันตันยาสปอร์ตฮอลล์เมืองอันตันยาประเทศตุรกีเมื่อคืนวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปก่อนหน้านี้ว่าทัพลูกยางสาวไทยรวมพลังสู้กันแบบสุดตัวก่อนพ่ายแชมป์เก่าอิตาลีทีมอันดับสองของโลกไปแบบสูสี สองต่อสาม เซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อสามสิบ และ สิบเอ็ดต่อสิบห้า เก็บหนึ่งแต้มมาครอง อย่างไรก็ตามอีกหนึ่งประเด็นที่แฟนชาวไทยกังวลก็คืออัจฉราพรคงยศดาวตบตัวเก่งของทีมที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงเซตที่สี่จนถึงขั้นต้องหามออกจากสนามและไม่สามารถลงทำการแข่งขันต่อได้ในเซตตัดสินล่าสุดมีรายงานความคืบหน้าอาการบาดเจ็บออกมาว่านักตบลูกยางสาวไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นไม่ได้มีอาการหนักอย่างที่แฟนลูกยางกังวลกันโดยเป็นเพียงแค่ตะคริวที่ขาขวาเท่านั้นสาเหตุเพราะลงเล่นต่อเนื่องในเกมยาวซึ่งนัดหน้าพร้อมลงสนามช่วยทีมได้อย่างแน่นอนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามพบกับแคนาดาในวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาแฟนๆสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ